ไม่ว่านานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ซุ้มไผ่เรโทรตำนานแห่งบางแวกสถานีความอร่อย คุ้มค่า จานใหญ่ มีจัดเลี้ยงคาราโอเกะแม่ตอนนี้จ่ายที่ร้านคนละครึ่งก็ได้ด้วยนะ เมนูเด็ดห้ามพลาดนะครับ แกงเลียงกุ้งสด หอมสมุนไพรรสกลมกล่อม แกงส้มชะอมกุ้ง ไข่ปลาริวกิว หาทานยากมากกุ้งตัวใหญ่วีดบึ้มเลย น้ำพริกลงเรือรสเข้มข้นนะครับ ยกมาทั้งเรือเต็มๆเลยผักเยอะมากยำปูดอง ปูไข่ตัวใหญ่บึ้มมากเลยนะฮะ โอ้โหซูดแทบไม่ทัน ส้มตำไข่ปูแซ่บนัวสุดใจ โอ้โหเครื่องเขาเผ็ดโดนใจจริงๆ กี่โต๊ะก็ต้องสั่งเลยคอหมูย่างหมูสะเต๊ะและสลัดผักผลไม้ โอ้โห จัดแต่งสวยงามสดชื่นเบาๆ เขาได้การันตีจากเชลชวนชิมด้วยนะ ออกรายการมากมายไม่อยากจะพูด โซนห้องจัดเลี้ยงก็มีหลายโซน เอากล้องมาถ่ายรูปได้เลย มุมถ่ายรูปเยอะมาก ทั้งริมน้ำลอฟต์ต้นไม้ ห้องลาลิตา รองรับได้ทั้งกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่ ที่จอดรถหน้าร้านมากมาย มีโปรเด็ดด้วยช่วงนี้ก็คือทั้งงานเกษียณงานรับปริญญาหรือวันเกิดเนี่ย รับส่วนลดค่าอาหารไปเลย 10%โอ้โห ตำนานแห่งบางแวกซุ้มไผ่เรโทร มันใหญ่จริงๆ จัดคอนเสิร์ตได้เลยนะ ทั้งพี่โป่งหินเหล็กไฟ พี่ปูพงศิษฐ์ปูแบ็คเคสก็มา เป็นร้านอาหารที่คุ้มค่า จานใหญ่ อร่อยให้เยอะ 5 คนก็ได้ห้องจัดเลี้ยงแล้ว ตอนนี้คุ้มสุดใจจริงๆนะ มีโปรโมชั่นคนละครึ่งด้วย ไปใช้กันได้เลยที่ร้าน พิกัดอยู่ในแคปชั่น